สวัสดีครับ วันที่ 30 มกราคม 2567 วันนี้ทับทองจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับจากโคราชเข้ากรุงเทพ โดยจะใช้เส้นทางด่วนพิเศษ หมายเลข 6 ที่เปิดใช้ใหม่ และก็ให้ใช้ฟรีในช่วงปี 67 นี้นะครับ ระยะทางก็จะประมาณ 80 กิโลเมตร ดูซิว่าจะสะดวกสบายแค่ไหน เดี๋ยวเดินทางกันครับ เริ่มออกเดินทางครับ จะขึ้นทางด่วนเส้นใหม่ ที่เปิดใช้ใหม่ใช้ฟรีในปี 2567 นะครับ ทางด่วนหมายเลข 6 นะ ขึ้นที่ เส้นรอบเมือง นครราชสีมานะครับ เส้น 204 เราก็จะวนซ้ายขึ้นไป ทางด่วนหมายเลข 6ระยะทางจากจุดนี้ ไปถึงปากช่องทางลงที่บริการให้ใช้ฟรีนะ ประมาณ 80 กิโลเมตร 2 ช่องจราจรไปกลับ ข้างละ 2ให้เฉพาะ 4 ล้อขึ้นไป ในการใช้พาหนะ ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กำหนดไว้ ผิวจราจรเป็นพื้นคอนกรีต ครับตรงบริเวณสะพานก็จะเป็นยางแอสฟัลต์ ก็สะดวกดีนะครับการจราจรก็ ไปได้ดีสะดวกโล่งดี เส้นทางนี้จะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะฮะ นี้ การก่อสร้าง ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น ทางด่วนเป็นทางยกระดับ เพราะว่า ใกล้จะถึงลำตะคองแล้วเนี่ย ทิวทัศน์ก็สวยงามดีนะครับ ด้านข้าง สวยงาม นี่ครับจะมีอุโมงค์ เป็นช่วงระหว่าง เรือนจำคลองไผ่ เรือนจำคลองไผ่นะ เราก็จะกั้นเอาไว้
ยัง เราจะกู มีก่อน
ลำตะคอง ปกติเรามาแล้วก็จะวิ่งข้างล่างนะครับเห็น รถยนต์วิ่งลิบๆนะ ตอนนี้วิ่งข้างบนแล้ว
มันสื่ออย่าง
เขื่อนลำตะคอง
เป็นควันมอกๆนี่วะ
เถื่อเขามา อืม
เป็นคือมอกๆควันๆนี่วะ
คุณ
ห้ามหยุดรถ บนทางต่างระดับฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาทนะครับห้ามหยุดตัวนี้
มันอยู่ชมวิว
บางคนไม่เข้าใจก็ วิวสวยก็อาจจะหยุด รถถ่ายรูปซะหน่อยอะไรตรงนี้หรือว่าชมวิวไม่ได้นะครับหยุดไม่ได้เลย
มันต้องมีคน ต้องคนมีคนหยุดแหละมีคนจอดถ่ายรูปแหละ นี่เสียงขึ้นมา
ข้างบนโน้นก็จะเป็นกังหันลม ในการเดินทางก็สะดวกมากครับ
ไม่เกี่ยวเลย
สะดวกมาก แต่ถ้าในช่วงฤดูกาลนะ ได้ยินข่าวว่าปีใหม่ติดกันเป็น 2-3 วันนะ ข้างบนเนี่ย ห้ามหยุดรถ โดยเด็ดขาดนะครับ ทางด่วนยกระดับตรงนี้บริเวณนี้ ห้ามหยุดรถ
คือ หยิบหวีให้กูเลย หวี หอกเลย ไหนหอกมาควัน
ฝุ่นที่มันเฮ็ดไอ้โม้ปูนเนี่ยนะมันระเบิดภูเขา
ควันไปเหรอนี่
ฝุ่นนี่วะ
เข้าเขตอำเภอปากช่องแล้วครับ เขตอำเภอปากช่อง ใกล้จะถึงทางลงแล้ว ใกล้จะถึงทางออกสู่ถนนมิตรภาพหมายเลข2แล้วครับ เราลงมา สู่ทางด่วน ในพื้นราบนะครับเมื่อกี้เป็นทางด่วนทางยกระดับ นี่ครับป้ายบอกแล้วครับ เข้าถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพ ครับ เข้าถนนมิตรภาพข้างบนนี้เป็นถนนหมายเลข2นะครับเราลอดมาเชื่อมกัน ก็จะจบสิ้นสุด ถนนทางด่วนหมายเลข6ระยะทางประมาณ80 กิโลเมตรนะครับจากนครราชสีมาถึง ปากช่อง ก็สะดวกสบายดีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ